วิธีการดู location ของ Nitehare กดที่ View Quest เลื่อนขวามาเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอตัว Nitehare นะคะ พอเจอแล้วกดไปที่ box ของตัวนี้ พอมันขึ้น Pin to Map แปลว่ามัน ping ให้เราแล้วก็เข้าเกมไปรับ Quest ได้เลย จุดที่ Nitehare อยู่ก็คือบริเวณเขาทางด้านขวาของเมือง Craggy Cliff ที่นี่จะมีแลนด์มาร์คที่สำคัญก็คือ Radio Station แล้วก็เป็นฐานของ IO นะคะ Nitehare จะเป็นกระต่ายหน้าดุนะคะ เวลารับ quest ก็เข้าไปใกล้ๆ กด E แล้วก็เลือกเครื่องหมายตกใจและเลือกนิ้วโป้งอีกทีหนึ่งก็จะเป็นการรับ quest มาทำข้อที่ 1 Bounce three times on tires without touching the ground เราจะต้องไปกระโดดบนยางรถยนต์ติดกัน 3 ครั้งโดยที่ห้ามตกมาที่พื้น จากจุดที่เพื่อนๆไปรับ quest นะคะ เดินลงมาที่สนามแข่งรถเนี่ยก็จะมีกองยางรถยนต์อยู่ 1-2 จุด เราสามารถจะมากระโดดที่ตรงนี้ได้เลยค่ะ หรือว่าถ้าเกิดตรงนี้ไม่มีใช่ไหมคะ สามารถไปที่ปั๊มน้ำมันปั๊มไหนก็ได้ เพราะว่าทุกปั๊มเนี่ยมันมียางรถยนต์อย่างแน่นอน เจอยางรถยนต์แล้วก็เข้าไปกระโดดได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ พอ 3 ทีปุ๊บ ได้ XP เรียบร้อย Use an alien jump pad at an alien crash site เราจะต้องไปใช้ที่กระโดดของเอเลี่ยนณจุดที่ยานเอเลี่ยนตก จุดที่ยานเอเลี่ยนตกพอเปิดแมปมาเนี่ยก็จะเห็นเป็นพื้นที่สีส้มกว้างๆที่จะมีเศษยานอยู่ด้วย เพื่อนๆไปที่จุดไหนก็ได้นะคะ โอเค พอมาถึงที่นี่แล้วเนี่ยก็ให้หาแผ่นกระโดดหน้าตาแบบนี้นะคะ เข้าไปกระโดดได้เลย เรียบร้อยค่ะ Travel in an alien slipstream for 100 meters เพื่อนๆจะต้องไปใช้ Alien Slipstream เดินทางเป็นระยะทาง 100 เมตร Alien Slipstream ก็จะเป็นไอท่อลมสีชมพูแบบนี้นะคะ มันจะอยู่ที่จุดที่ยานเอเลี่ยนตกไปตรงไหนมันก็มีค่ะ พอเราเข้าไปแล้วก็บินไปเรื่อยๆ เป็นระยะทาง 100 เมตร Damage an opponent with a grenade เราจะต้องสร้างความเสียหายต่อศัตรูด้วยระเบิดมือ Grenade หรือระเบิดมือนะคะ สามารถหาได้จากการที่เดินไปเดินมาตามพื้นแล้วก็เจอหรือจะเป็นการเปิดกล่องทองก็ได้ค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆพยายามทำ quest นี้โดยที่ไปเจอคนนะคะ แล้วปาระเบิดมือไปก่อนเนี่ยก็ไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าเขาพยายามที่จะบิ้วอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นก็ยิงเขาให้ล้มให้ได้ก่อนนะคะแล้วค่อยปาระเบิดไปซ้ำแต่ถ้าเกิดว่าเจอบอทเนี่ยก็ง่ายเลยสามารถปาระเบิดไปได้เลย อย่างคนนี้ที่ไซเจอใช่ไหมคะไซก็ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นคนหรือเป็นบอทเหมือนกันแต่ว่าก็เลยใช้วิธีการยิงไว้ก่อนค่ะพอเขาล้มก็ค่อยปาระเบิดมือไปซ้ำ ก็พอเขาล้มแล้วนะคะปาระเบิดมือไปซ้ำได้เลยต้องระวังมันกระเด้งกลับมาใส่ตัวด้วยนะคะถ้าเกิดว่าไม่แน่ใจว่าตัวเองจะปาแม่นก็สามารถบิ้วก่อนแล้วก็ค่อยปาระเบิดยัดได้ Get an explosive elimination on the cube monster in the sideways เพื่อนๆจะต้องไปฆ่า Cube Monster ที่มันอยู่ใน Sideway โดยใช้ระเบิด Sideway คือพื้นที่ที่มันเป็นวงกลมม่วงๆส้มๆ เมื่อเปิดแบบดูเนี่ยมันจะเกิดสุ่มแต่ละตานะคะ มันจะเกิดไปตามเมืองที่มันมีชื่อขึ้นบนแผนที่ แต่อันนี้ไซไม่ชัวร์ว่าเราสามารถไปทำกับ Sideway Anomaly ได้หรือเปล่านะคะ ดังนั้นก็มาทำ Sideway ปกติดีกว่า ก่อนเข้าไปก็ให้หาอาวุธระเบิดก็ได้หรือเพื่อนๆจะไปฟาร์มข้างใน Sideway ก็ได้นะคะ แต่ไซไม่ค่อยชอบอะเพราะว่ามันแบบมืดๆแล้วมันก็บิวไม่ได้ด้วยก็เลยพยายามที่จะหาระเบิดจากข้างนอกเข้าไปดีกว่า แต่ถ้าโชคไม่ดีไม่เจอระเบิดข้างนอกก็ยังไปหาข้างในได้อยู่ดีนะคะ อย่างตานี้นะคะที่ไซมาอ่าน footage ก็มาเจอข้างใน Sideway ค่ะ หาข้างนอกไม่เจอเนาะ พอเจอแล้วทำยังไงเราก็ไปล่อมอนนะคะ ไปล่อมอนเพราะว่าเราจะต้องฆ่ามอนด้วยระเบิดอันนี้แหละ หรือถ้าเกิดเจอบาซูก้านะคะ ก็จะถือว่าดวงดีมากๆ อันนั้นมันจะเล็งได้ง่ายกว่า การเปิดกล่องทองกล่องม่วงที่เสานี้นะคะ ก็สามารถที่จะเจอระเบิดได้ เวลาปาก็จะต้องเล็งดีๆนิดนึงนะคะ ไม่อย่างนั้นก็จะวืดเหมือนทรายนะคะ ปาไป2ลูกฆ่าไม่ได้สักตัวเลย เวลาปาก็กะระยะเผื่อแบบตอนที่มันวิ่งมาด้วยอะค่ะ นี่นะคะ ถ้าเกิดว่ากะดีๆก็จะได้เลยแบบนี้ ก็ประมาณนี้ค่ะ ง่ายๆ ข้อ5ก่อนจากกันไปทรายขอขายของนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะช่วย support ทรายให้สามารถทำคอนเทนต์ตรงนี้ต่อไปได้นานๆเนี่ย ก็สามารถ donate มายังพร้อมเพย์อันนี้ หรือว่าจะเป็นที่ True Money Wallet ตาม QR Code นี้ก็ได้เช่นกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะคะ ทรายไปก่อน ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ